<sighs> ได้แค่มองครับ แต่ครอบครองไม่ได้ นี่ผมรอห้องมาห้านาทีแล้วนะ มันหาห้องยากจังวะ เออ กว่าจะหาเจอ ด่าน ไม่ใช่ด่านแผนที่ เอ่อ ลืมอีกแล้ว ไม่นอนรอแป๊บ ไม่นอนรอแป๊บ เฮ้ย อ่า ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Standoff ทู นะครับ หรือว่า Stand Up เฉือขาวจั๊วเลยกู หรือว่า Standoff สอง นะฮะ โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ อย่ามาบุกสิ ใจเย็น อื้อหือ เมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็แบบ โอ้โห ได้รับคำแนะนำเยอะมากเลยอะ ทั้งที่แบบ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ด้วยว่าเกมนี้มีการจัดการแข่งขัน อีสปอร์ต ด้วย คือแบบ เฮ้ย จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ คือแบบ เฮ้ย ผมก็ได้แบบ พี่เขาก็ชวนผมนะว่า อ่ะ ลองลงแข่งไหม สักครั้งหนึ่ง ประสบการณ์ในชีวิตอะไรเงี้ย โอ้ย เฮ้ย ผมก็เลย <coughs> ลองลงแข่งดูนะครับ ตัวเล็กๆนะ ก็ลองลง มึงเก่งกันจัง ก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะฮะ นี่ไง ไอ้นี่ก็ยิงเอายิงเอา หึ ไปเลยเพื่อน ไปเอ <laughs> เออีกแล้ว เออีกแล้วล่ะ บางคนอาจจะถามนะ ทำไมถึงชอบมาแต่เอจัง เอเพื่อนเอ What? บั๊กหรอหรือ เอ้า อะไรวะ งงเลย <coughs> ไม่เป็นไรฮะ โอ้ย ซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไร เอา ว่ะ ไม่ไล่ออกสิ โอ้โห <laughs> เอาเลยฮะ แล้วไง เออเอาดิ สวย สวยมากฮะ สวยมาก สวยจัด แล้วได้ เอ้ยนั่นไง แล้ว เอ้ย เอาว่า ตัวแบกทีม ตัวแบกทีม เรามาแล้ว ถือ เอ เค ดีกว่า พี่เขาบอก พี่เขาบอกมานะฮะ บอกตอนไหน ไม่รู้เหมือนกัน แล้วยังไง พยายามที่จะโดดลงหน้าต่างมา แล้วอยู่ด้านหลัง เอ้ย แล้วหลัง หลัง มึงใส่หูฟังไหมเนี่ย หลัง What เล่นอย่างโหด ถามจริงหูฟังก็ไม่ใส่ โอ้ย กูว่ากูหลบแล้วนะ อ่า เราพยายามหา ยังไง อยู่ด้านบนนะ แล้วเสียงเหมือนจะโดด ระวางระเบิดที่จุด เอ็ม ที่เรียบร้อยฮะ แล้วเดินมาแล้วเจอสอง อือ เอา เอา เฮ้ย เอาว่า คือแบบ โดนจัดอะตอนเนี้ย ด้านล่าง <sighs> ทีมกูไปไหนหมดเนี่ย เอา เอา เออ สวย ซ้าย ไม่ตาย ใจเย็น มีสติ มีสติ เอ้า ไม่เก็บ เอ เค แล้ว อ่า มีสตินะฮะ รอ รอก่อน อยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อน เหลือสองตัวนี่ว่า เออ ถ่วงเวลาไว้ เออ โอ้ กดดันจัดๆ โคตรตื่นเต้นบอกเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ แพ้ไม่เห็นเป็นไรเลยถูกไหม แค่แรงรถเอง ผมสู้เต็มที่อยู่แล้ว อันนี้เคลียร์ป่ะ น่าจะเคลียร์ โอเค เราตามเพื่อนดีกว่านะฮะ นี่ดี เออ เอาเดี๋ยว เอาเรื่องจะจัดบอกเลย สวยงามมากเพื่อน ทีมเวิร์กจริง ไป บุก ตรงนู้นหนอ ไม่ได้อะ มีเพื่อนมา เฮ้ย อ่า เริ่มมาแล้ววะ ทีมผมเริ่มมาแล้ว อืมขาวจั๊วะ โอเค <sighs> เอาเรื่องอยู่ ห้าต่อสี่ล่ะ มา เดี๋ยวได้เจอสายดักบอกเลย ผมมาสายดักของจริง ดูไว้นะ ไม่ดักละ วิ่งใส่เลยแล้วกัน เป็นไง เออ ลุมมัน เปลี่ยนปืน เออ เอาเรื่องอยู่ กูใช้ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย รอมันลงมา ใจเย็น ลงมาแล้ว มันดักอยู่อ่ะ มันรู้แน่ๆเลยว่าอยู่ตรงเนี้ย เออนะ เออ วิ่งไปตาม สวยงามตามท้องเรื่องฮะ เออ อือ เออ สวย ด้านบน ด้านบน หลัง หลัง เออ ด้านบน เออ เฮ้ย โห ตื่นเต้นจัดจัด มาทำไมฮึ เออ ไปไหนกันดี ไปบีเหรอ ไม่เอา ไม่เอา <coughs> เราไป เอ ตั้ง สองเลย แม่งเอ้ยมาไม่ทันขอโทษเพื่อนๆมันเป็นแผน เพื่อนโอ้สองเออ โอเคหมดละ อ่านี่เป็นไง มันต้องมีแผนเว้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ โห โอ้โหเพิ่งได้จับครั้งแรกเลย นี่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 ดูไว้ดูไว้ดูไว้ มา ปืนไม่มี skin ยิงไม่ออกจริงๆฮะ เพื่อนไป A อ่ะก็ต้องไป B มันจะมา A เหมือนกันเลย ลองไปช่วย เออ เฮ้ยอุ้ยเจ็ดต่อแปดแล้วเอาว่ะคุณผู้ชมครับเริ่มมีหวังแล้วฮะไม่มีหวังตั้งแต่เกมห้าต่อเจ็ดแล้ว มั้งนะ <laughs> เอาว่า เริ่มแบบดีขึ้นดีขึ้นน่ะ โอ้มาเอหมดเลยเว้ย อยากตาย อะไรวะ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดักเหมือนเดิมเนี่ยดีแล้ว ใช้แผนดักเว้ย เออ ของจริง ไง ดูนะ หืม บวกสาม เออ ดีกว่า ดีกว่าลบนู่นแน่นู่นแน่ โอ้เลย โอ้ย มันได้ดี เออ ต้องอย่างงี้สิ ถือว่าแบบ น่าจะโอเคนะ ยี่สิบเอ็ดคิว โอ้ยเนาะ สาม สอง หนึ่ง ต้องมาแล้ว ต้อง อ้า ทำไมกัน ไม่เป็นไร พอแบบมีสีสงสีสันเนี่ย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ชนะสิบแพ้สิบห้าเลยล่ะ อย่างน้อยก็ฆ่าเยอะกว่าตาย อันนี้คือฤดูกาลที่สอง สถิติทั่วไปฮะ โอ้โห การตาย ห้าพันเลยล่ะ แต่ค่าผมได้ เจ็ดพัน เลยนะ เออ ถือว่าโหด เนี่ย ชมตัวเองก็เป็น เอ้ย เราต้องแบบ หัดปลอบใจตัวเองเว้ย แล้วก็แบบ ปลอบใจตัวเองแล้วก็สู้ต่อไป ถึงแม้ ปัจจุบันเราจะ ล้มลุกคลุกคลานนะฮะ เราก็ต้องแบบ สู้ต่อไปฮะ สำหรับ part นี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ ฝันดีครับผม